หลังจากที่เราไปเดินเลาะชมตลาด
ไปไปตอนไหนอีฟไปตอนไหน
สีเชียงใหม่
อีฟน่ะไปตอนไหน
<laughs>
ถามสิ
ไปในคลิปอาย
นี่ดิ ริมโขงอะ
หลังจากที่ไปเดินเลาะชมมาแล้ว เราก็แบบกำลังเดินทางไปต่อนะทุกคน อืม
นี่แหละงาน
น้ำอ้อยสด
<coughs> งานอยู่นี่แหละ
น้ำอ้อยคั้นสดๆ
แต่เราจะไปที่ไหนกัน
ไปที่ไหนล่ะ
หาที่ก่อน
ตอนนี้เราก็มานั่งริมโขง ตรงนี้มันเหมือนเป็นสวนสาธารณะ เป็นเหมือนแบบหม้องพักหม้องแบบนั่ง
ครับ
เป็นย่าน ย่านถนนคนเดิน เอ้ย ย่านนั่น ถนนนั้นอิหยังอ่ะ
งานแข่งเรือ
เออ ใช่
แต่เขาออกออกมาจากไกลจากงานหน่อยหนึ่ง
ย่านหม้อง แม่น
แจะแจะกัน
แล้วก็มากับอ้ายชาย
เอออ้ายนี่แหละมากับอ้ายนี่แหละ
ก็อ้ายนะ <laughs> อ้ายบ่
ไม่ได้มากับใครดิ
บ่เข้าใจ จะป้อนบ่
ครับ
โอ้ย แนวแต่ละอย่าง คือมากินคือผู้สาวแท้ คือมากินแบบยำกินอิหยังจั่งซี้คือผู้สาวแท้วะ
มานะ อืมของสดๆมาก
อืม
ป้อนคำหนึ่ง
มันจะกินได้ไหม เดี๋ยวว่าใส่ตะเกียบน่ะ เออ
<laughs> อืม เป็นไง อืม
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 มัน
ยำได้บ่น้อง ผู้ใดแขว
ลองกินจุ้งนะ
ผู้ใดแขวผู้ใดแขวไม่นี่น้อง
คิดฮอดลูกเจียวอยู่บ้าน ทำไง
เดี๋ยวเราแอบให้แล้วเร็ว
เอาเอาบ่เห็นบ่เห็นข้างหลังข้างหลัง
อืมตาพอดีป่ะ
เร็วเร็ว ไม่ต้องมานะ เอ้าหมดแล้วเหรอ เป็นไดอ้าย
อร่อย
แซ่บบ่
มาจะกินให้ดู
จะกินให้ดู
ครับ
มือเขาก็สิเป็นเปื้อนแน่นะทุกคน
น้องอีฟแขวบ่ดีกินบ่ได้
อืม พี่อีบ้านเป็นกับกล่องว่ะ เสื้ออีบ่ เดี๋ยวเด้อทุกคนอีขอจับมุมกล่องใหม่ พาดคุณชายเฮา คุณชายอ้ายชายเฮาคือจัดเต็มจัดหนักแท้ในการกินแบบ <laughs> มา บรรยากาศดีมากเลย ไป เดี๋ยวอีจะพาทุกคน เดินชมไปไปฮอดพุ่นละ สุดตรงตรงมันต้มพุ่นกับพ่อแล้วก็สิย่างกลับมา เพราะว่าตอนนี้อ้ายเราก็กำลังนั่งกินอยู่พุ่น กับลูกๆสองคนสองตัว ไปด้วยไหม ต้ามาแมม เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ หน้าเหมือนไข่เจียวเลย เออว่ามันเป็นพันธุ์ผสมปะเนี่ย น้องอยู่แถวนี้น้องเป็นเจ้าถิ่น คุณซ้ายนี่กับบลุกเลยเนาะ
เฮ้ยน้องยิบ เป็นไง เป็นไง
นะ อุ้ย
ฮะ
อ้า
ฟินไหม ฟินไหม เฮ้ย
อุ้ยดูดูดูบัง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 เวียงบังเวียง โอ้สวยมาก สวยอยู่นะ
นี่ครับ
รอบหนึ่ง
สมใจอยากแล้วน้องยิบอ้าว
จับมือกันไว้จับมือ รอบหนึ่ง
ฮะ รอบแรกผ่านไปครับ
แต่รอบสองรอบอ่ะโอ้ทุกคนตื่นเต้นมาก เสียงเพลงอะสิดังๆแน่อาจจะกลบเสียงนี่ รอบละสี่สิบบาท สิบ่วิ่งย้อนสิดีอยู่
วินอยู่ดิ
บ้านนี่กินข้าวอยู่ ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นปะ โอ้
เสียวอยู่ดิ
แม่นขนาดว่าบ่แม่นชิงช้าใหญ่นะบ่แม่นแบบว่าอันอันใหญ่ อันนี้เป็นชิงช้านำงานธรรมดาซื่อ
มันมีอันใหญ่กว่านี้เห็นบ่
ใช่ อยากไปคืน เต้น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 บ่แม่นมีแค่รอบห้องบ่ บ่แม่นมีแค่ห้องบ่
พอไหม
ฮะ
บอกเขาพอไหม บอก
เอาให้มันคุ้ม
เอาหลายรอบแล้วเนาะ ปุ่นห้องแล้วนี่
ฮะ บอก
ไม่เอาแล้วเนาะ
ไอวินเหรอ
วินวินวิน
เออ
ขี่พ่อได้รู้เสือ
ก็ได้
เขาเขาพ่อได้กินเลย บอกเขาหยุดเลยเนาะ
เขา บอกเขาบอกเขา
ไอ้อีกรอบนึงก็หยุดเลยเด้อ พอแล้ววินแล้ว
โอ๊ยเป็นผู้ชายหรือเปล่า นี่ทุกคนข้างหลังก็จะเป็นอุปกรณ์คอนเสิร์ตเนาะจะมีแบบนักร้องมาร้องเพลง วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เป็นคืนสุดท้ายที่อัน จัดงานแข่งเรือยาวเนาะ โอ้
ว้าวเขาจะปล่อยแล้วหรือเปล่า
โห เอ้ยอายก็ได้เนาะ เต็มมาก พอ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 
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> บินแล้ว อ่ะน้องอีฟ ไปไหม วินแล้ววินแล้ว สนุกมาก